เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online ในมือถือนะครับผมเซิร์ฟ Hangar of Life นั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน อี พี ที่ สามสิบแปด กันแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าโหมากันได้แบบไกลมากๆนะก็คือแบบทำมาหลายคลิปมากนะครับก็ยังไงก็ฝากนะท่านผู้ชมทุกคนกับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเสียงผมอาจจะเปลี่ยนนะเพราะว่าอ่าผมเป็นร้อนในนะครับแล้วก็ทายาอยู่นะมันก็อาจจะ พูดแบบติดๆขัดหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ก็พอจะทำคลิปไหวอยู่แหละนะฮะโอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ย <laughs> เรามากันในเดี๋ยวแล้วทำไมต้องอยู่ท่านี้เนี่ยเออ นะก็ไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงดีนะครับผมก็แบบไม่รู้จะเอามุกอะไรมาดีนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาในลุคคุณลุงนะครับผมที่หัวโคตรโล้นเลยนะหัวโล้นตรงมงนะเออแล้วก็ดูมีแว่นตานะครับโอ้โหอย่างกับกลับมาสิบแปดอีกครั้งหนึ่งอ่ะอืมโอเคก็วันนี้นะครับงานเราจะมาสอนเนี่ยก็คือเป็นงานสุจริตนะครับแล้วก็เป็นงานถูกกฎหมายนั่นเองนะครับมันคืองานตกปลานะครับผมแล้วก็นำไปแปรรูปเป็นปลากระป๋องนะครับแล้วก็มาส่งที่เซเว่นนะฮะ นี่มันจะเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับใครที่มาร้านหกเก้าเนี่ยนะครับแหมร้านนี้นี่แบบ ชื่อร้านเนาะ <laughs> โอเคก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับหลายคนที่มาเซเว่นแล้วก็แบบอยากจะรู้เหมือนกันใช่ปะเพราะว่าบางคนเด็กใหม่อาจจะไม่รู้แล้วว่าเออปลากระป๋องนี้มันทำยังไงวะนะแล้วมันได้ดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่เราจะได้เป็นปลากระป๋องเนี่ยเราต้องไปตกปลาก่อนนะครับวิธีการตกปลาเราก็กดแผนที่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มาที่ริมชายหาดตรงนี้นะครับมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรวะนะสะพานนะครับอืมมาสะพานตรงนี้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมวันนี้มาแบบสีรถแบบใหม่เห็นปะ เออโคตรสวยเลยนะครับอันนี้ผมรู้สึกผมจะใส่ ไอ ดี เท่าไหร่วะยี่สิบห้าหรือเปล่าวะอืมผมไม่แน่ใจนะยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนี่แหละนะท่านผู้ชมลองเอาไปแต่งรถกันดูนะคลิปการสอนเปลี่ยนสีรถการแต่งรถผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถหาดูได้ใน channel นะครับหรือว่าในช่องนั่นเองนะครับเราสอนไปหลาย อี พี แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ เอ่อไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับก็แบบว่าเออเห็นปลากระป๋องเนี่ยมันอยู่ที่หน้าเซเว่นไงเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับที่เป็นเด็กใหม่เนาะตอนนี้คน on อยู่ประมาณร้อยคนเลยนะเออตอนนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างดึกนะครับ สามสี่ ทุ่มได้เลยมั้งเนี่ย นะครับคน on เยอะมากนะครับตอนนี้เซิร์ฟ Hangar of Life นะครับคนเล่นเยอะจริงๆนะครับใครอยากจะเข้ามาเล่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเป็นลิงก์สอนโหลดนะครับลิงก์คลิปสอนโหลดแล้วก็มีอ่าลิงก์โหลดด้วยนะครับเรามาถึงกันแล้วนะครับผมตรงนี้คือสถานที่ตกปลานั่นเองนะครับอ่ะอย่างที่บอกเลยนะครับตรงนี้นะอย่าลืมนะครับผมมาตรงนี้มันก็จะมี เอ็น พี ซี อ่าขายอาหารอยู่ตรงนี้นะครับโอเคผ่านมาแล้วก็ขอแวะสักหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวซื้อโคลาสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะหิวน้ำเลยนะอุดหนุนไปสักสิบ สิบกระป๋องไปกินโชว์ด้วยโอเค โหสองขวดก็เต็มแล้วท่านผู้ชม คือแบบ น้ำโค้กนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับอร่อยมากเลยลุงโอเคไปครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะเรียกเขาลุงไม่ได้นะ อร่อยมากเลยหลานนะ <laughs> พ่อหนุ่มดีกว่าเรียกพ่อหนุ่มดีกว่านะคือแบบจริงๆผมก็ไม่ได้แก่เนี่ยท่านผู้ชมดูดิแก่ตรงไหนวะเออใครบอกว่าแก่ตีตายนะโอเคนะครับก็มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเจอเกลอนะไอ้เกลอนะ <laughs> อนาคตเราก็จะโล้นเหมือนกันนะครับผมอืม <laughs> ไม่ต้องถึงอนาคตหรอกตอนนี้นี่แหละนะโอเคแล้วก็กดปุ่ม N เลยนะครับเนี่ยมันก็จะมีให้ซื้อเบ็ดตกปลานะครับมากี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ต้องถามอย่างนี้นะครับ แล้วกดซื้อเบ็ดตกปลาไปได้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับเบ็ดตกปลานะอ่ะเดี๋ยวเรากด N อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วให้เราซื้อเหยื่อไปนะครับผมเพื่อตกปลานะครับ ก็กดซื้อไปนะครับผมอ่ะนะครับพอเราซื้อเหยื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาตกปลาได้นะครับโดยการกดปุ่ม N นะครับผมนี่ปุ่ม N เลยนะครับกดง่ายๆเลยนะปึ๊บ ปุ่ม N นะครับนี่เราก็ทำการตกปลานะครับมันจะมีเป็นหลอดสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ เราก็ทำการตกนะครับผมนี่เป็นไง โอ้โห อย่างเฟี้ยวนี่เราได้ปลาจำนวนหนึ่งตัวนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันบอกอยู่นะ โอเคแล้วเราก็กด N อีกนะครับ ก็เนี่ยครับเราตกปลาไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่เห็นปะนี่ก็ตกเรื่อยๆครับกดปุ่ม N ตกเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะเพราะว่าปลาเนี่ยรู้สึกมันจะตันเท่าไหร่นะกดปุ่ม H มาได้นะครับเช็คดูนะกระเป๋าเก็บไอเทมครับ เอาไว้กดผิดมันต้องมาที่กระเป๋าเก็บไอเทมนะครับแล้วก็ไปที่กระเป๋าเก็บปลานะนี่นะครับตอนนี้ผมมีปลาอยู่ห้าตัวนะครับ เนี่ยแล้วก็ตกเรื่อยๆครับผมนะ อ่าไม่รู้ตันเท่าไหร่นะเออแต่ว่าเราก็ตกไปเรื่อยๆครับ ก็ยิ่งตกเยอะก็ยิ่งดีครับเพราะว่า เออเราจะได้ทำเป็นปลากระป๋องได้เยอะๆนะครับแล้วก็ได้ขายนะ โอ้เอเดละท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับใครที่แบบพอเลเวลอ่าเริ่มเยอะๆนะครับอย่าลืมไปรับของรางวัลด้วยนะครับผมรางวัลเลเวลครับทับ จี พี เอส ไปดูเนาะ มันจะมีรางวัลอยู่ให้นะครับอย่างเช่นอ่าเลเวลห้าก็จะได้ของเลเวลสิบได้ของเลเวลยี่สิบได้ของนะท่านผู้ชมลองไปเช็คดูนะครับผมของก็รู้สึกว่าจะได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะได้พวกเงินอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีตกได้แล้วก็ตกไม่ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นไม่เจอปลาเนี่ยเห็นไหมอ่ะมันก็แบบเหมือนสมจริงอะครับเพราะว่าบางทีเราตกปลาไปแล้วก็ไม่ได้ปลานะครับเออ <laughs> ปลามันแบบ มาล่อกินเหยื่อนะครับแล้วเข้าไปนะครับเออมันมันมันไม่ติดเลยบางทีอะเออในเซิร์ฟก็โอเคนะก็ถือว่าระบบนี้ก็แบบสมจริงดีนะครับเดี๋ยวผมขอตกให้ได้เยอะๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตกใจได้ประมาณกี่ตัววะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับกดที่กระเป๋าไอเทมนะเช็คดูก่อนนะครับปลาและหอยนะครับ อ่าผมได้ประมาณสามสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วก็ รวมครั้งนี้ด้วยนะอ่ะครั้งนี้ดูซิว่าได้กี่ตัวอ่ะอีกสองตัวก็ได้ประมาณสามสิบสามตัวนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูว่า ทำปลากระป๋องได้กี่กระป๋องนะครับวิธีวิธีการทำปลากระป๋องนะเราก็เดินมาตรงนี้นะครับอ้าว เฮ้ยกระโดดสูงจังวะลุงโอ้โห เฮ้ยร่างกายยังแข็งแรงนะลุงคนนี้นะครับผมร่างกายจะดูแก่นะแต่ว่าพละกำลังนี่แบบยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับอ่าโอเคเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้นะครับผมสร้างปลากระป๋องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับคือเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดินตรงมาเนี่ยอ่ะแล้วก็กดปุ่ม N นะครับ นี่มันก็ทำการอ่าหยิบปลาใส่กระป๋องนะครับตอนนี้นี่แล้วก็ทำการทำไปเลยนะครับ ลุงก็ทำการหยิบปลาใส่กระป๋องเนี่ยมันก็จะได้ปลากระป๋องมาหนึ่งกระป๋องแล้วนะครับกดรัวๆเลยนะครับผม คือกดแล้วก็รอนะครับเนี่ยรอรอไอ้หลอดสีเขียวเนี่ยเต็มนะครับมันก็จะได้กับปลากระป๋องมานะ น่าจะ ลบปลาหนึ่งแล้วก็ได้ปลากระป๋องมาหนึ่งใช่ปะอืม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตัดมาตอนที่ผมทำการสร้างปลากระป๋องหรือว่าทำปลากระป๋องเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดตัว N มันบอกว่าไม่มีปลาแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำเป็นปลากระป๋องไปหมดแล้วนะครับเนี่ยไปดูเลยนะครับกระเป๋าเก็บไอเทมนะฮะแล้วก็ไปที่เนี่ยกระเป๋าเก็บปลาและหอยเนี่ยกดไปครับอ่ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคุณมีจำนวนปลากระป๋องนะครับสามสิบสามกระป๋องแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเราได้ปลามาสามสิบสามตัวนะครับทำมาเป็นปลากระป๋องก็ได้ประมาณสามสิบสามกระป๋องนะครับก็คือตัวละกระป๋องนั่นเองนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราทำการเอาไปขายกันเลยนะครับวิธีการขายก็คือไปที่เซเว่นนั่นเองนะครับโอเคแล้วกดปุ่ม H นะครับแล้วก็เรียกรถมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเลือกเป็นรถอ่ามอไซค์แล้วกันนะครับอ่ะคุณลุงอยากแว้นหน่อยนะฮะ โอเคนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับใครที่อยากให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเกี่ยวกับเซิร์ฟ Hangar of Life นะครับเอ่อก็สำหรับเซเว่นนะครับก็จะอยู่ที่อ่าตรงนี้นะครับกดปุ่ม H ขึ้นมานะครับไม่ต้องกด จี พี เอส ให้อ่ายังไงอะ เสียเวลานะครับกดไม่ต้องทับ จี พี เอส เสียเวลาก็คือมันจะเป็นรูปกระดิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับมันเป็นรูปกระดิ่งนะท่านผู้ชมก็ขับไปเลยนะครับคือให้เราสังเกตสัญลักษณ์นะครับไม่ต้องไปทับ จี พี เอส ให้มันเสียเวลาเนาะท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวเราขับรถไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเจ้าปลากระป๋องเนี่ย มันจะได้สักกี่บาทกันเชียวนะครับผมทำไปทั้งหมดสามสิบสามกระป๋องนะเดี๋ยวไปดูว่ากระป๋องละกี่บาทนะครับ โอเคเรามากันแล้วท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดินไปกันเลยครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยเซเว่นนะครับร้านหกเก้านั่นเองนะ โอเคนี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะมีบอกด้วยโอเคกดปุ่ม N เลยนะครับผมปึ๊บนี่ขายกระป๋องขายปลากระป๋องเฮ้ยเดี๋ยวนะ กระป๋องละ สามพัน กว่าบาทเลยเหรอ อ๋อก็คือทั้งหมดนะก็คือกดปุ่ม N ทีเดียวขายทั้งหมดเลยนะครับได้มาประมาณเกือบ สี่พัน นะครับก็ ก็ถือว่าไม่เลวนะท่านผู้ชมงานนี้ก็ เอ่อได้ สามพัน เอาง่ายๆคือตีไป สี่พัน เลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าได้ดีอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าผมทำแป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับการกดขายนะกดทีเดียวก็ขายหมดเลยสามสิบสามกระป๋องนะครับไม่ต้องกดทีละกระป๋องให้มันเมื่อยมืออยู่นะครับ <laughs> ก็โอเคประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับสำหรับ งานปลากระป๋องนะครับก็ถือว่าทำได้ เงินก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมทำแป๊บเดียวเองนะครับเมื่อกี้ก็โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาแนะนำงานประมาณนี้ท่านผู้ชมใครที่อยากให้ผมทำงานอะไรนะหรือว่าอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเกี่ยวกับเซิร์ฟ Hangar นะครับผมก็จะ นำคอมเมนต์ของท่านผู้ชมเนี่ยไปพิจารณานะครับหรือว่าจะเม้นติดเตียนอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีที่สุดนะครับโอเคแล้วก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้คุณลุงด้วยนะครับวันนี้คุณลุงก็มาปูนปูนกันช้าโชว์ไปทีหนึ่งด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ขึ้นไปยืนได้ไหมเนี่ยล้านหกเก้าเนี่ย โอ้โห ยืนไม่ได้อะเซลฟี่ก็ได้